ปลาคาร์ฟไง โยนสิ ไหนอะมาหรือเปล่า
มาแล้วมากินแล้ว
อืม
เดินไปมันก็มา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไหม
ถ้าตกไม่มีชุดเปลี่ยนนะ
มาส่งไม่มีสีอะไรอะไรอ่ะ
ไปได้ อ่ะเดินไปสิน้องเดิน
แม่จะมา แม่มาแม่จะมาดิ
เอาก็ให้อาหารปลาสิ ก็ให้อาหารปลาสิเร็ว
แม่อาหารปลา
ๆเอาปลามา ไม่มีปลาเลยมันไม่กินไปดูตรงโน้นเถอะ
กินดิ
ตรงนี้แหละเยอะ
จุ่มจุ่มอยู่
ไอ้ตรงนี้ไม่มี ตรงนี้บ่อนี้ บ่อนี้เยอะ
เฮ้ยวันนี้อะไรเฮ้ยตัวตัวเล็ก
เดี๋ยวตกน้ำนะเดินดีๆนะ ไม่มีหรอกอันเนี้ยมันเน่าโอ้ยนั่นไงตัวใหญ่ คินเดี๋ยวตกคิน
ไป เจ้าอาหารปลา
ขยับมาขยับมาอย่าแทรกกันสิ
เฮ้ยคุณได้แล้ว เฮ้ยของจริงก็ได้ นี่แม่ของคุณตัวใหญ่เกิน
ไปข้างหน้านั่นไปข้างหน้าไป คุณ
เฮ้ยตัวนี้ ตัวนี้
คุณ เอามันมาหาอาหารปลานี่ไง
เฮ้ยนู่นไง
อ่ะเทสิเทเทเท
ไป
เนี่ยมันมาแล้วคินให้เลย อ้าวมาหาน้องคินแล้ว
มันเลี้ยวไปเฉยเลย ไปแล้ว แม่คุณไทยลองสอนเลยได้ไหม
ถ้าเทสิ
เอาของกินกินแล้วอ่ะ
ปลาเต็มเลย
นี่นี่นี่ดูนู่นว้าว